สวัสดีครับ เที่ยวไปกับวัยเก๋าของเราตรงนี้เป็น อ่าจุดที่สองของเนโกะนะครับ ร้านคาเฟ่ ที่เรามาถ่ายอีกมุมหนึ่งอยู่ด้านหน้านะนางแบบของเราอยู่โคนต้นไม้ สวยนี่เขาทำเป็นลำธารสวยงามมาก ตอนนี้ใกล้เวลาเที่ยงนักท่องเที่ยว เริ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะ ก็เป็นร้านที่ นะสวยงามมีการบอกต่อ แล้วก็ลงคลิป ของ นะ ลงคลิปใน TikTok บ้างใน Reel บ้างนะฮะ ก็มีคนสนใจเยอะแต่มาแล้วนี่ประทับใจนะถ้าใครชอบบรรยากาศแบบญี่ปุ่น จะงดงามมาก นะ นางแบบของเราพาชม อันนี้เป็น outdoor นะ outdoor เรายังไม่ได้ใส่ indoor ข้างใน ก็ indoor คนค่อนข้างจะนั่งเยอะแล้ว นะแล้วก็ชมบรรยากาศข้างนอกดีกว่ามันดูเป็นธรรมชาติกว่า มีน้ำตกมี น้ำไหล มากมาย นะมีมุมให้ถ่ายรูป เยอะแยะ นะ แล้วก็จัดสวนหย่อมนี่เป็นทั้งไม้ดัด นะฮะ ไม้สนอะไรนี่มากมาย นะครับ นางแบบของเรา วันนี้แหมแต่งตัวเหมือน สาวญี่ปุ่นมากอันนี้เป็นจุดที่เขา นั่งถ่ายรูปที่นี่เขาจะปลูกต้นไผ่เยอะ มากเลยนะฮะเช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่น เขาก็เอาไม้ไผ่มาใช้เป็นประโยชน์ ในการที่ ครับ ตกแต่งสถานที่ นะครับ ก็มีลำธาร มีปลาด้วยนะฮะ มีปลาด้วย นางแบบของเรา เดินผ่านสะพาน แล้วมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะ นะฮะเด็กๆ มาถ่ายรูปกันน่ารัก นะครับ อันนี้ก็จะให้เห็นถึงบรรยากาศรอบๆ ที่นั่งก็จะอยู่ตรงที่มีร่มด้านนอก ข้างในเขาก็เป็นห้องแอร์ แล้วก็เป็นห้องที่ เอ่อจัดแบบบรรยากาศของร้านอาหารญี่ปุ่น นะครับ มีห้องน้ำสะอาด นะกลิ่นหอม นี่นะฮะนี่เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง นะฮะของร้านนี้ เนโกะเอม่อน
เนโกะ
อ่า เนโกะ เอม่อนคาเฟ่เชียงใหม่อำเภอสารภี นะครับ ก็สวยงาม เดี๋ยวเราจะตามนางแบบเราไปนั่งที่โต๊ะแล้ว เอาเดี๋ยวเราจะจบ ตรงนี้ฮะ ตรงโคมสวยๆเนี่ย ครับ สวัสดีครับ